ยกอก อึ๊บ เป็นผู้ควบคุมแถวได้นำกำลังพลมากระทำพิธีมอบใบประกาศนียบัตรผู้ผ่านหลักสูตรพนักงานแบกถุงกอล์ฟรุ่นที่1
ตามดำริผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 7 ให้ ศูนย์พัฒนากีฬามณฑลทหารบกที่ 27 จัดฝึกอบรมตามโครงการพนักงานแบกถุงกอล์ฟรุ่นที่ 1 ให้
มณฑลทหารบกที่
กับพลทหารกองบัญชาการของหน่วย
27มอบเกียรติบัตรให้แก่ทหารกองประจำการ
ตั้งแต่วันที่ 8 มิถุนายน
ที่ผ่านการฝึกอบรม
ถึงวัน
หลักสูตรพนักงานแบกถุงกอล์ฟรุ่นที่ 1ประจำปี 2564
เปลี่ยน วันที่ 8 มิถุนายน ถึงวันที่ 11 มิถุนายน
ที่โรงเรียนสอนกอล์ฟศูนย์พัฒนากีฬามณฑลทหารบกที่
2564 ฝึกอบรมภาควิชาการ
27 ค่ายประเสริฐสงครามจังหวัดร้อยเอ็ด
เพื่อให้ทหารกองประจำการ มีความรู้
พลตรีธวัชชัยแจ้งประจักษ์
ความเข้าใจ
ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่
ในอุปกรณ์และกฎกติกามาให้บริการนักกอล์ฟ
27 เป็นประธานพิธีมอบเกียรติบัตรให้แก่ทหารกองประจำการ
3. การประเมินผลการ
ที่ผ่านการฝึกอบรม
พนักงานแบกถุงกอล์ฟ
ตามโครงการพนักงานแบกถุงกอล์ฟรุ่นที่
ได้เป็นอย่างดี
1 ระหว่างวันที่ 8 มิถุนายน
บัดนี้ ได้เวลาอันเหมาะสมแล้ว
ถึงวันที่ 18 มิถุนายน 2564 ซึ่งมีทหารกองประจำการสมัครใจเข้าร่วมจำนวน
กระผม วีระเชษฐ์ผาเทศ
18 นาย โดยมีรองเสนาธิการมณฑลทหารบกที่ 27 หัวหน้ากองฝ่ายเสนาธิการ และนายทหารร่วมเป็นเกียรติ
เรียบร้อยครับ
ทั้งนี้วัตถุประสงค์ของโครงการดังกล่าว
2. พลทหาร
สามครับ
เพื่อเพิ่มรายได้ให้กับทหารกองประจำการของหน่วย
3. พลทหารเกียรติดาปาเวศ
จัดตั้งชมรมพนักงานแบกถุงกอล์ฟของทหารกองประจำการ
ภาพครับหนึ่งสองสาม
การอบรมประกอบไปด้วย 3 ขั้นตอนคือ
บันทึกภาพเรียบร้อยครับ
4. พลทหาร
ฝึกอบรมภาควิชาการเพื่อให้ทหารกองประจำการมีความรู้ความเข้าใจในอุปกรณ์
5. พลทหารสุภากรชัยยง
สามบันทึกภาพเรียบร้อยครับ
และกฎกติกามารยาทของกีฬากอล์ฟ
พลทหารธนวัฒน์
การฝึกภาคปฏิบัติ
พลทหารตะวัน
โดยให้ทหารกองประจำการฝึกปฏิบัติงานร่วมกับพนักงานแบกถุงกอล์ฟของสนาม
สร้างไว้ เพื่อให้นักกอล์ฟ
เพื่อให้เกิดความชำนาญในการให้บริการนักกีฬากอล์ฟ
เขา ได้มา ในฐานะ เป็น
การประเมินผลการอบรม
สนามเจ้าของสถานที่มีหน้าที่เป็นผู้ดูแล
ทหารกองประจำการเข้ารับการฝึกอบรมจำนวน 18 นาย
ไม่ใช่มาเสีย
ผ่านการประเมินจำนวน 15 นาย
ในเกี่ยวข้องตัว
ผู้ที่ผ่านการฝึกอบรมสามารถปฏิบัติหน้าที่พนักงานแบกถุงกอล์ฟได้เป็นอย่างดี
ตลอดจน ผู้ที่มาปฏิบัติหน้าที่ สนามกอล์ฟแห่งนี้ ไม่หมดมีแต่จะล้นขึ้นมาเรื่อยๆถ้าเราดูแลสนามกอล์ฟดี เรามี สิ่งอำนวยความสะดวกรถกอล์ฟมีร้านอาหารมี แล้วก็มีพนักงานแคดดี้ที่ดีเราดูแลสนามได้ดี นักกอล์ฟก็ไม่ได้มองถึงแค่ กำลังพลที่เป็นนายทหารที่เป็นผู้บัญชาการที่จะต้องได้รับในทุกวันแล้วเนี่ยวันหนึ่งเนี่ยเฉลี่ยวันละประมาณ300 บาทเดือนหนึ่งก็ประมาณ 9,000 บาท นั้นนะเป็นแหล่งที่ก่อเกิดรายได้ให้กับกำลังพลให้กับครอบครัว
หนึ่งสองสามครับ หนึ่งสองสาม
ทาง ซึ่งจะก่อความเดือดร้อนรำคาญ และก็เป็นภัยต่อความสงบเรียบร้อยกับสังคมนะครับ หมวดใจเดินไม้หมวดใจเดินไม้ผู้การ
ตำรวจร้อยเอ็ด เร่งระดมกวาดล้างเด็กแว้นแข่งรถในทางสาธารณะจับกุมรถแต่งซิ่ง เมื่อวันที่ 22 มิถุนายน 2564 เวลา 10 นาฬิกาบริเวณหน้าสถานีตำรวจภูธรเมืองร้อยเอ็ด
นักกีฬาเตรียมความพร้อมนะครับ
ตำรวจภูธรจังหวัดร้อยเอ็ดได้จัดแถลงการจับกุมกรณีกวาดล้างการแข่งรถในทาง ตามที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติและตำรวจภูธรภาค 4 ได้มีนโยบายให้ตำรวจภูธรจังหวัดร้อยเอ็ด ระงับยับยั้งหรือแก้ไขปัญหาการแข่งรถในทางหรือขับรถโดยไม่คำนึงถึงความปลอดภัยของผู้อื่น การรวมกลุ่มหรือมั่วสุมในลักษณะหรือโดยพฤติการที่น่าจะเป็นการนำไปสู่การแข่งรถในทางอันเป็นการก่อความเดือดร้อนรำคาญและเป็นภัยต่อความสงบเรียบร้อยของสังคม ซึ่งในปัจจุบันยังปรากฏข่าวหรือเหตุการณ์แข่งรถในทางการขับรถในลักษณะผิดปกติวิสัยของการขับรถ ขับรถเสียงดัง ขับรถโดยไม่คำนึงถึงความปลอดภัย หรือความเดือดร้อนของผู้อื่น เกิดขึ้นในพื้นที่ต่างๆ ตลอดจนเกิดเหตุคดีโจรกรรมรถยนต์ รถจักรยานยนต์ในหลายพื้นที่ และยังปรากฏมีคดีคนร้ายนำรถยนต์และรถจักรยานยนต์ที่ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียน
มีแต่ท่อใหญ่ๆงั้นเลย
มาใช้ในการกระทำความผิด
3-4 คันนะท่อครบท่อเลย
เกี่ยวกับคดีประทุษร้ายต่อร่างกาย และคดีประทุษร้ายต่อทรัพย์
พวกที่มีแต่ร้อยขึ้น เสียงมีแต่ร้อยขึ้น
ซึ่งส่งผลกระทบ
เอามาด้านหน้าเลยครับมาด้านหน้าเลย
ต่อความเชื่อมั่นในการรักษาความปลอดภัย
แว้น
ในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชน
เป็นยังไงแว้น
ก่อให้เกิดความรู้สึกหวาดกลัวอาชญากรรม
ครับนี่คือ
และความเดือดร้อนรำคาญแก่ประชาชน
รถนะที่แต่งนะครับไม่ว่าจะเป็น
พลตำรวจตรีไพโรจน์มังคลา
เรื่องของการแต่งท่อไอเสียด้วยวิธีการโดยกฎหมายกำหนด
ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดร้อยเอ็ดกล่าวว่า เพื่อเป็นการป้องกันและปราบปรามการกระทำผิดในกรณีดังกล่าวตำรวจภูธรจังหวัดร้อยเอ็ดจึงได้สั่งการให้สถานีตำรวจภูธรทุกแห่งในสังกัด ระดมกวาดล้างป้องกัน และปราบปรามการแข่งขันรถในทางดำเนินการตามมาตรการตรวจยึดรถยนต์ รถจักรยานยนต์ที่ดัดแปลงสภาพรถ ท่อเสียงดัง และให้ตรวจสอบความถูกต้องว่าเป็นรถที่มีหลักฐานการครอบครองถูกต้องหรือไม่อย่างไร
ใจเดินไปหมดใจเดินไปผู้การ
หากพบการกระทำผิด ให้มีการขยายผลและดำเนินคดีกับผู้กระทำผิดทุกรายอย่างจริงจัง ผลการปฏิบัติในระหว่างวันที่ 5-21 มิถุนายน 2564 1. จับกุมผู้ต้องหาลักทรัพย์รถยนต์ 3 ราย ในพื้นที่สถานีตำรวจภูธรหนองพอก และสถานีตำรวจภูธรเกษตรวิสัย
นักกีฬาเตรียมความพร้อมนะครับ
2. จับกุมผู้ต้องหาคดีลักทรัพย์รถจักรยานยนต์ 4 ราย พื้นที่สถานีตำรวจภูธรเมืองร้อยเอ็ด สถานีตำรวจภูธรเสลภูมิ สถานีตำรวจภูธรศรีสมเด็จ และสถานีตำรวจภูธรเกษตรวิสัย 3. ตรวจยึดรถจักรยานยนต์ต้องสงสัยในความผิดคดีลักทรัพย์ และอาจนำไปใช้ในการแข่งรถในทางจำนวน 57 คัน ตำรวจภูธรจังหวัดร้อยเอ็ดจึงขอประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องประชาชนเก็บรักษารถยนต์รถจักรยานยนต์ของตัวเองให้ดีเมื่อจอดรถต้องล็อกรถหรือถอดกุญแจรถออกเพื่อป้องกันไม่ให้คนร้ายลักทรัพย์ได้ รวมทั้งประชาสัมพันธ์การดัดแปลงสภาพรถที่ไม่ปลอดภัยการแข่งรถในทางเป็นสิ่งที่ผิดกฎหมาย
นะแล้วก็หนูก้านะครับคุณพริกหวาน นะครับแล้วก็ เอสนะครับอันนี้ทางช่อง 7แล้วก็ไทยรัฐ